เรื่องใหญ่ที่สุดของเช้าวันนี้นะฮะ
โอ้โหคุณ
หนีไม่พ้นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ออกมาทิ้งระเบิด
เซอร์ไพรส์ค่ะ
น่าจะเป็นระเบิดลูกใหญ่และลูกสุดท้าย
เขาเรียกว่าระเบิดปรมาณูหรือเปล่า
เนี่ย
โอ้โหมันเจาะทุกประเด็นที่หลายคนเคยสงสัยแล้วมันก็ดูเป็นมูลเหตุ
นะฮะ นะ
เรื่องจริงซะด้วยเออ
นี่คือยังไม่ได้มีคลิปเต็มออกมาแ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าเป็นคลิปที่ออกมาเรียกน้ำย่อยนะฮะจากรายการดังของพิธีกรชื่อดังอย่าง Piers Morgan นะฮะ
อืม
แต่ว่ามันมีประโยคที่ทำเอาหลายคนโดยเฉพาะแฟนๆแมนยูเนี่ยก็สะดุ้งไปตามๆกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นประโยคที่บอกว่า
ค่ะ
ทรยศ รู้สึกว่ามีคนเนี่ยทรยศผม
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีนี้นะตั้งแต่
ค่ะ
เออ
ปีที่แล้วแปลว่าในใจโรนัลโดเนี่ยเก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของเอริกเทนฮากที่ว่าผมจะไปเคารพเขาทำไมในเมื่อเขาไม่เคารพผมโอ้โหนี่ฮะดูเดือดมากนะครับน่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วแหละว่าอนาคตของโรนัลโดกับแมนยูไปต่อไม่ได้
อืม
แล้วนี่คือเขาเล่นเกมนัดสุดท้ายไปแล้วใช่ไหม
ต้อง
ไม่มีการ farewell แล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วชื่อเลย
ไม่น่ามีเนี่ยเอาคุณดูแล้วกันเดอะซันพาดหัว
แต่พอเป็นเดอะซันนะคุณ เราก็ต้องแอบแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เชื่อได้ขนาดไหนนะ
United have betrayed me พอบอก ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามีคลิปของที่เพียสมอร์แกนเขาทยอยปล่อยออกมาโอ้โหคุณผู้ชมฮะมันเดือดเหลือเกินครับเช้ามืดที่ผ่านมาครับนี่ฮะเพียสมอร์แกนครับ
ค่ะ
Coach, but
พิธีกรแล้ว ก็นักข่าวคนดังของอังกฤษนะครับได้เผยแพร่คลิปโปรโมทรายการทอล์กโชว์ของเขาชื่อว่า
the other two or three guys there around the club.
Piers Morgan Uncensored
That I felt betrayed.
และ Uncensored ของจริงฮะ คือเขาเนี่ยเตรียมจะฉายทาง Talk ที
I shouldn't say that, I don't know, but listen, I,
วี นะครับสอง ทุ่มตามเวลาอังกฤษ ในวันพุธและพฤหัสที่จะ
I don't care. I'm always,
ถึงนี้ครับ
people should listen the truth.
โดยปรากฏว่าได้ปล่อยคลิป นี้ออกมาครับนี่คือ
Yes, I feel betrayed, and I felt that
ไฮไลท์เด็ดเลยคุณผู้ ชม นะ
some people that don't want me here, not only
ที่ มีการ สัมภาษณ์พิเศษคริสเตียโนโรนัลโดความยาวถึง
this year,
ชั่วโมงครึ่งนะครับทีนี้ไฮไลท์ก็คือว่ามอร์แกนก็
but last year too. They're trying to force you out.
ถามโรนัลโดแบบ
Yes, not only the coach, but the other two or three guys there around
ตรงไป ตรงมา ถึงความรู้สึกของเขากับ แมนยูไนเต็ดนะฮะ
the club.
อืม
ทีนี้โรนัลโดเนี่ยเอาแค่ที่เพียส
That I felt betrayed.
มอร์แกนเผยแพร่ออกมาแล้วกัน
ค่ะ
โรนัลโดพูดแบบนี้ครับ
Honestly, I shouldn't say that, I don't know, but listen, I,
เขารู้สึกว่า ทางแมนยูเนี่ย กำลังพยายาม บีบให้เขา
I don't care. I'm always,
ออกจากทีมไป
people should listen the truth.
ไม่ใช่เฉพาะแค่เฮดโค้ชหรือโค้ชเท่านั้นครับ
Yes, I feel betrayed, and I felt that
แต่ยังมีผู้ บริหารของทีม
some people that don't want me here, not only
สองสามคนในสโมสรก็พยายามบีบเขาออกไปเหมือนกัน
this year,
มอร์แกนถามต่อคนที่
but last year too.
บีบเนี่ยเป็นผู้
They're trying to force you out.
บริหารระดับ
Yes, not only the coach, but
สูงใช่หรือ ไม่
the other two or three guys there around
เอ้ย
ปรากฏพี่โดบอกใช่
the club.
ฮ่า
มอร์แกนก็ขยันถามอ่ะ
ผมรู้สึก
โหดจัง
That I felt betrayed.
พี่โดบอกใช่ผมรู้สึกถูกหักหลังคำนี้แรงมากนะฮะ
Honestly,
ค่ะ
I shouldn't say that, I don't know, but listen, I,
คือคำว่า betray ใน ภาษาอังกฤษนั่นเองพอ มาแปลเป็นไทยก็รู้สึกแรงขึ้นไปอีกนะ
I don't care. I'm always, people should listen the truth.
อืม
หักหลังก็คือเอ๊ะมันเกิด อะไรขึ้นน่ะ
Yes, I feel betrayed, and I
ค่ะ
มันมีอะไรที่มัน มันเปลี่ยนแปลงไปหรือ
felt that
เปล่านะครับ
some people that don't want me here, not only
มอร์แกนถามต่อเลย คุณคิดว่าพวกเขากำลังพยายาม
this year,
กำจัด คุณงั้นเหรอ
but last year too.
ใช่ไหม ฮะโรนัลโดทำหน้า
They're trying to force you out. Yes, not only the coach, but
แบบเบะปาก
ค
The other two or three guys there around
ชักสีหน้าตามสไตล์เขาอะ
แบบที่เขาชอบทำบ่อยๆ แบบอืม
the club.
เออแบบแบบเบะ
เออ
The senior executive level.
ปากอะฮะแล้วก็บอกว่า
Yes, that I felt betrayed.
ด้วยใจ จริงแล้วเนี่ยผมไม่ควรพูดแบบ นั้นแต่ไม่รู้สิผมไม่สนใจแล้ว
And you think they're trying to get rid of you? Honestly, I shouldn't say that, I
อืม
ผู้คน ควรจะได้รู้ความจริง
don't know, but listen, I,
นี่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 เบะปากละเบะปาก
I don't care. I'm always,
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม
people should listen the truth.
เออ
เบะแล้ว ทุกคนควรจะได้
If I feel betrayed, and I
รู้ความจริง
เอ อ
felt that
แล้วผมรู้สึก ว่าบางคนไม่
some people that don't want me here, not only
ต้องการผมที่ นี่ ไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่มันเริ่มมา
this year,
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
but last year too.
อืม
นี่คือไฮ ไลท์เลยนะฮะ
I could have forced you out. Yes, not only the coach, but
และยังมีอีกหลาย ประโยคมากนะครับที่
the other two or three guys there around
มอร์แกนถามแล้ว โรนัลโดก็บอกว่าจริงๆเขายังรักแมนยูรักแฟนๆทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยอยู่ข้างๆ
the club. The senior executive level. Yes, that I felt betrayed.
เขา
Training now here at Carrington, and obviously
แต่แมนยูที่เขา รู้จัก มันเปลี่ยนแปลงไป
the player we all want to see is Cristiano
อืม
หลายอย่างเปลี่ยนไปและประโยคที่จี๊ดใจมากที่สุดนะฮะ
Ronaldo returned to first team training earlier this week
ค่ะ
โรนัลโดบอก ว่าตั้งแต่เซอร์อ
after uh, obviously
เล็กออกจากทีมไป
the well, the incident refusing to come on against Tottenham.
ความเติบโต ความก้าวหน้าของ แมนยูเป็น
He was banished to the developmental side and,
ศูนย์
อื ม
and not in consideration for against Chelsea at the weekend.
โรนัลโดใช้คำว่า zero เลยนะ คือเป็นศูนย์ น่ะ
Erik ten Hag, though,
อ่ะมันก็ศูนย์จริงๆ
confirming
ถ้าดูตั้งแต่พี่ตั้งแต่ที่ท่านเซอร์ออกไป แมนยูประสบความสำเร็จเท่าไหร่กันเชียว
ครับ นะ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่เคยไปถึงแชมป์
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีได้แชมป์ฟุตบอลยูโรป้ามาหนึ่งที
เออ
แชมป์คาราบาวคัพแบบเนี้ย
ครับ
ถูกไหม
มันก็สะท้อนนะ
เอฟเอคัพ เก้าปีนะคุณ
เออ
สิบ ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออนี่ไง
เจ็บปวดจังเลย
เหมือนพี่โดพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ
เอาจริง ๆ นะ เนี่ย เราว่าแฟนคริสเตียโนโรนัลโด้หลายคนช็อกกับข่าวนี้
นะ
เราเองก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราเองก็ชื่นชอบในตัวคริสเตียโนโรนัลโด้แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เราเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเราก็หวังว่าการที่เขาย้ายกลับมาในคำรบที่สองเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะต้องเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นการ
ครับ
farewell ที่สวยงามนึกออกไหมเออ
เออเหมือนอำลาไปได้ด้วยด
ใชี
แต่นี่กลา
แล้ว
่
ยเป็นว่าโอ้โหมันตรงกันข้ามเลยนะ
คือหลายคนคิดว่าการที่โรนัลโดกลับมาทีมปีศาจแดงครั้งนี้
อืม
ครับ
จะเป็นการกลับมาแขวนสตั๊ดที่นี่เลย เป็นตำนานของแมนยู เพราะว่า
ครับ
อืม
แม้ว่าจะไม่ใช่นักเตะเยาวชน แต่ตอนแจ้งเกิดก็แจ้งเกิดกับแมนยูถูกไหมคะ
อืม
แต่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมากลายเป็นว่าเกมนัดสุดท้ายที่โรนัลโดลงสนามมันอาจจะผ่านพ้นไปแล้วด้วยซ้ำ
อืม ครับ ใช่ฮะเอายังไม่หมดขออีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
โรนัลโดเนี่ยพูดถึงเอริกเทนฮากด้วย
ค่ะ
นะฮะในบทสัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์กับ ที เอส Morgan นะฮะ
อืม
โรนัลโดบอกว่าผมไม่เคารพเขาเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาเคารพผม
อื
นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เคารพผมผมก็จะไม่มีวันเคารพคุณ
ม
อ
อุ้ยตายละ
นี่ฮะ
ืม
แต่ประโยคนี้มันเท่ากับว่า เอ๊ะ อะไรที่ใหญ่ที่สุดในสโมสรล่ะ คุณ
นั่น
อืม
เป็นนักเตะนะ
สิ
ครับ
เออ แต่ให้ความคิดเห็นว่าโค้ชไม่ให้ความเคารพในตัวผม
ครับ เออ
เอ้ย มันยังไงกันนะคุณ
เนี่ยไม่รู้ว่าสองคนนี้เขามีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเวลาออกสื่อเนี่ยจะเห็นว่าเทนฮากพูดคนละเรื่องเลยนะ
นั่นสิ ถูกต้อง
ค่ะ
เทนฮากก็จะพูดถึงพี่โด้เนี่ยในแง่ดีตลอด
อืม
ต้องการเขาไม่ขายออกนะ
อืมอืมอืม
ยังอยากให้อยู่ในทีมแต่อย่าลืมว่าในแง่การปฏิบัติ
ค่ะ
นี่ฮะสองเกมหลังเนี่ยโรนัลโดก็ไม่มีชื่อนะโดยที่เทนฮากบอกว่าป่วยก็ไม่รู้ป่วยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เกมนัดสุดท้ายที่โรนัลโดลงสนามถ้าย้อนกลับไปนะคะคือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้ไป
นะ อืม
หนึ่งประตูต่อสามเกมนั้นๆลงเล่นเต็มเก้าสิบนาทีแต่ว่าไม่
ครับ
อืม
มีชื่อบนสกอร์บอร์ด
นี่ฮะก็อย่างที่หลายๆคนคาดการณ์นะครับแล้วก็อย่างที่เราได้พูดกันไปว่า
ค่ะ
เกมสุดท้ายของโรนัลโดกับแมนยูน่าจะผ่านไปแล้วหลังจากนี้ก็คงต้องรอหลังฟุตบอลโลกแล้วครับ
อืม
ว่ากลับมาแล้วเนี่ยโรนัลโดจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนี่แทบจะพูดได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันมีความเป็นไปได้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะหลายคนเขาก็คาดการณ์ว่าการที่โรนัลโดกล้าออกมาพูดแบบนี้ นั่นหมายความว่าได้ทีมใหม่แล้วหรือเปล่า
อืม เอ
มีการตกลง
อืม
อ
กันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แค่ยังไม่ได้ประกาศออกมาให้แฟนๆฟุตบอลได้ทราบกันอย่างเป็นทางการ
ครับ
ว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ ยังไม่รู้
อืม
อนาคตว่าจะไปอยู่กับทีมใดแต่ว่าออกมาพูดขนาดเนี้ย
The other two or three guys, they are around the club.
ใช่
คุณอยู่ไม่
At the senior executive level.
ได้แล้วนะ
Yeah,
ไม่ได้อยู่แล้ว
นั่นสิเอาจริงๆ
that I felt betrayed.
นะ
แฟนบอลตอนนี้เพราะว่าหลาย คน
And you think they're trying to get rid of you?
รับไม่ได้
อ้าวคุณแต่ลูกากูก็เคยเกิดเหตุการณ์นั้น
Honestly,
นะ
เนี่ยเรานึกถึง
I should know
จำได้ไหม
เขาอยู่เหมือนกัน
I don't know, but this is me.
เออ
แต่คุณต้องอย่า ลืมว่ากรณีของคริสเตียโนโรนัลโด
I don't care. I'm always,
เนี่ย
people should listen the truth.
มัน เขาเป็น star ของทีม เ
Yes, I feel
ครับ
ป็นเหมือนเป็นเหมือน
betrayed, and I felt that
ไอคอนของทีมอะ
อืม
แล้ว การที่เขาออกมาแฉในลักษณะเนี้ยมันก็บ่งบอกว่าอ้าวทีนี้หลังบ้านมีปัญหาอะไรกันอีกล่ะ
some people that don't want me.
อืม
บรรยากาศในห้องแต่งตัวที่เคยบอกว่ามันดูดีนะ แต่เอ๊ะ เราอาจจะมองว่าคนอื่นดูดีหรือหรือเหลือแค่พี่โดหรือเปล่าที่
เออเออเออ <laughs> ที่เป็นตัวปัญหาเหรอ
นี่ไวรัสของทีมอีกแล้วเหรอ
เออ
มีอะไรในใจเยอะแหละ
โอ้
นะ
เออ เราเข้าใจได้กับการที่เขาเองก็เคยลงสนามมาตลอดเป็นแม่เหล็กของทีมนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ย แผนการเล่นบางอย่าง ถ้าเราสังเกตในหลายๆนัดเนี่ย คริสเตียโนโรนัลโดเองกับแผนของเอริกเทนฮากอาจจะไม่ค่อยไปด้วยกัน
อืม
ซึ่งเขาเองพยายามแล้วนะที่จะวิ่ง press บอลไล่บอลมากขึ้น แต่ว่าอาจจะด้วย speed แล้วก็อายุ
ครับ
นะ บางทีมันก็อาจจะไม่ยังไม่ค่อยคลิกกับคนอื่นๆ
หรือเพราะมีอะไรในใจด้วยไง
อืม
มันก็ส่งผลกับ
ใจไม่มาเอาว่าง่ายๆอืม
สมสมาธิมันไม่ได้อะเพราะมันมีหลายอย่างที่มันมารบกวน
อืม
ครับ
เอาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสุดท้ายมันคือวิถีของฟุตบอลการจะอยู่การจะย้ายทีมอะไรก็ตามแต่แล้วเรื่องราวแบบนี้สุดท้ายนะคะกาลเวลาจะพิสูจน์แล้วก็บอกเราเองว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรอย่างที่เราเคยเห็นมานักต่อนักแล้วก่อนหน้านี้ที่นักเตะกุนซือกับทีมมีปัญหาสุดท้ายผ่านไปสิบปีมาออกหนังสือชีวประวัติอะรู้
อืม
ครับ
แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะคะ
<laughs>
อืม
อันนี้คือเรื่องราวของพี่โดนะคะที่ก็เดี๋ยวไปเห็นเขาแข่งขันกับโปรตุเกสนะคะในฟุตบอลโลกก็น่าสนใจว่าในนามสโมสรอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทีมชาติปีนี้ของโรนัลโดจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า
ค่ะ